สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่แวะเข้ามาชมช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ คลิปนี้มาเจอกันในงานซ่อมนาฬิกานะครับพอดีเจอนาฬิกากระจกแตกนะครับนี่ฮะกระจกตัวนี้หนามากเลยนะครับคงจะทำคนใช้คงจะทำร่วงมาแล้วก็กระเทาะแตกไปเลยนะครับรุ่นนี้จะกระจกค่อนข้างจะหนานะครับ มีวิธีเปลี่ยนจะไม่ยุ่งยุ่งยากซับซ้อนมากนะครับรุ่นนี้จะใช้วิธีกดลงไปก็จะยึดกระจกอยู่เลยนะครับ จะมีขอบซีลขอบยางรองรองรับล็อกกระจกนะครับ ขั้นตอนวิธีการเปลี่ยนก็เริ่มต้นจากการถอดสายออกก่อนนะครับใช้ใช้เหล็กแหลมๆจิ้มลงไปที่หมุดสปริงนะครับ หมุดสปริงออกได้แล้วครับ ก็หมุนเครื่องเปิดฝาเอาเครื่องออกก่อนนะครับขั้นตอนวิธีเอาเครื่องออกก็รอชมนะครับตรงนี้จะเป็นรุ่นฝาหมุนนะครับหมุนไปซ้ายมือฮะจุดสังเกตเวลาจะถอดเอาเครื่องออกนะครับผมก็จะมีจุดสังเกตตรงสังเกตอยู่ตรงตรงตรงที่เป็นแกนมะยมนะครับก็จะมีลูกศรชี้เล็กๆนะครับหามองอาจจะมองมองเห็นไหมครับเล็กๆนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีรูเล็กๆมีลูกศรชี้ลงไปไปชี้ไปตามลูกศรนะครับ แล้วก็หาเหล็กแหลมๆนะครับ ปลายแหลมๆที่มันมีขนาดเล็กพอกับรูตรงนี้นะครับไปจิ้มจิ้มตัวตัวล็อกแกนไขนะครับ จะเป็นล็อกเขาเรียกตัวจิ้มล็อกตัวล็อกคอคอไก่นะครับอ่าจิ้มไปเบาๆแล้วก็จะดึงมะยมออกได้เลยนะครับให้เอาเครื่องออกมา ก็แกะฝาครอบออกมาแล้วก็คว่ำลงมาได้เลยครับ ค่อยๆแคะออกมานะครับ เบาๆมือนิดนึงนะครับงานช่างนาฬิกาก็จะเป็นงานแบบค่อนข้างจะใจเย็นใจเย็นนะครับทำค่อยๆทำอ่าออกมาแล้วครับคราวนี้จะจะทำความสะอาดพวกเศษกระจกเศษอะไรให้ด้วยครับระวังเศษกระจกที่มันแตกใช่ไหมให้ให้ไม่ให้มันหล่นเข้าไปอยู่ในเครื่องนะครับ สังเกตดูด้วย ก็ขั้นตอนต่อไปก็ เป็นการเอากระจกที่แตกออกนะครับหาหาบล็อก บล็อกขนาดไซส์ที่เล็กกว่าตัวข้างในนิดนึงครับหลวมๆนิดนึง ก็กด ใช้วิธีกดลงไปนะครับ ถ้าถ้าเราใช้มือกดออกก็จะอันตรายบาดมือได้นะครับกระจก เราต้องใช้บล็อกกดดีกว่านะครับ ตัวตัวล่างก็จะเป็นที่ใหญ่กว่าขอบตัวนาฬิกานะครับ เพื่อนๆที่อาจจะสนใจงานซ่อมนาฬิกาก็รับชมรับดูรับฟังก็ ทดลองทำตามได้นะครับ กดลงไปเลยนะครับ ทีนี้จะไม่มีคนจะมี ตัวยางรองรับกระจกนะครับแค่กดลงไปก็จะหลุดออกมาแล้วครับเป็นยางแข็งๆนะครับ พยายามอย่ารักษาความต้องทำความสะอาดตัวขอบด้วยนะครับตัวนี้กระจกแตกออกมาครับ แล้วก็มาปัดเศษกระจกที่อาจจะติดอยู่ตามหน้าปัดนะครับเอาฝุ่นออกนะฮะ เพราะว่าเศษกระจกแตกบางทีมันก็จะไป สะดุดกับเข็มนาฬิกาที่ที่เดินนะครับแล้วก็ทำให้เครื่องหยุดเดินได้นะครับเศษเล็กๆเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับมีแต่ พวกเข็มเล็กๆพวกนี้ก็มีผลนะครับถ้าเศษกระจกยังไปตกค้างอยู่ ต้องตรวจดูให้เรียบร้อยนะครับว่ากระจกมันไปติดอยู่ไหม บางครั้งกระจกเอาเปลี่ยนกระจกแล้วเศษกระจกไปไปติดที่เข็มก็จะทำให้เครื่องหยุดเดินได้นะครับ ต่อไปก็ ดูที่ขอบกระจก ไซส์กระจกนะครับว่าจะเป็นไซส์ไหนแล้วก็ หาเบอร์มาให้ตรงให้พอดีกันนะครับ ความหนากับความกว้าง ครับผม นี่เราก็ได้กระจกมาแล้วนะครับ กระจกค่อนข้างจะหนาเลยนะครับ ความกว้างต้องเท่ากันเป๊ะเลยนะครับแต่ความหนานี่อาจจะแบบนิดนิดต่างกันนิดหน่อยก็พอได้พอใช้ได้นะครับ แต่ความกว้างนี่ต้องเท่ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถึงจะอยู่นะครับ นี่ฮะ อันนี้พอดีกันเลยนะครับ ให้เปรียบเทียบระหว่างเก่ากับใหม่นะครับ เช็ดคราบ อาจจะมีคราบสกปรกเช็ดให้เรียบร้อยนะครับ ขอบกระจก อาจจะมีเศษกระจกที่แตกติดอยู่ เวลาเรากดลงไปมันจะทำให้เสีย ยางเสียรูปได้ถ้ายางเสียรูปนี่จบเลยนะครับ จะจะไม่สามารถ ติดกระจกได้เลยนะครับ ต้องต้องใช้ต้องเปลี่ยนหรือไม่ก็ต้องติดกาวนะครับ อันนี้ถ้าถ้าเราทำความสะอาดดีๆเราก็จะสามารถใช้ซีลเก่าตัวยางเก่านี้ได้ครับ วางก็วางให้มันให้แบบ ตรงๆเรียบๆนะครับ เราหาบล็อกที่ ไซส์พอดีพอดีกับกระจกนะครับบล็อกหน้าเรียบนะครับ อันนี้จะเป็นตัวกดด้านบน ด้านล่าง อันนี้จะเป็น พลาสติกกันรอยวางตอนที่เรากดอาจจะมีลงกันป้องกันรอยนะครับ ก็หาพลาสติกวางรองนิดนึงนะครับ ก็จะกด กดลงไปตรงๆนะครับ พยายามวางให้เสมอนะครับ แล้วกดทีเดียวเลยครับ กดก็ลงเลย ถ้าไซส์พอดีเขาจะกดลงไปก็จะล็อกอยู่พอดีนะครับ ครับ ลงแล้วครับ เอาให้แน่ใจก็กดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เอาให้แน่นสนิทนะครับ เรียบร้อย เข้า ล็อกแน่นดีเลยนะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดพวกซีลยางนะครับ อย่าลืมทำความสะอาดพวก ร่องยางร่องซีลนะครับ เพื่อที่จะ กันน้ำได้เหมือนเดิมนะครับ เอาซีลไปทำความสะอาดทาซิลิโคนกันน้ำ เอาเป่าเศษกระจกที่อาจจะติดหลงเหลือ เช็ดด้านในนะครับ การทำงานจะต้องค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับ ขั้นตอนวิธีการเอาเครื่องใส่ก็จะ วางลงที่มือด้านหนึ่งก็ก็วางแบบนี้นะครับ ประมาณ วางแล้วก็เอาเอานาฬิกาคว่ำลงไปแล้วก็สอดไปแต่ล่างนะครับ วางเครื่องลงไปแล้วก็คว่ำลงมา แล้วก็เอาแกนไขเสียบ ช่องนะครับ ให้เข้ารู แกนจะตรงรูพอดีนะครับเสียบตรงๆนะครับ อย่าอย่าเบี้ยวนะครับ ถ้าเบี้ยวนี่ก็ทำให้เครื่องพังได้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ต้องก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ มีลูกค้าบางท่านเคยทำแกนไขหลุดลงไป แล้วก็เสียบกลับคืนเสียบเบี้ยวนะเสียบผิด จังหวะนะครับทำให้ แทงเครื่องไปพังได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเสียบเข้าไปถูกถูกจังหวะถูกร่องก็จะยึด ล็อกได้เลยครับ แกนไขก็จะอยู่เลย ทดลองหมุนเข็มหมุนอะไรดูนะครับว่าหมุนได้ไหม เรียบร้อยครับ หมุนได้แล้วก็ ตรวจเช็คซีลกันน้ำนะครับ พยายามจะ ทาซิลิโคน เพื่อที่จะให้กันน้ำในการกันน้ำได้เหมือนเดิมนะครับ ก็หมุน หมุนไปทางขวามือนะครับ หมุน การหมุนเข้านี่ก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับผม ปิดฝาให้แน่นได้เลยนะครับ อ่าเรียบร้อย อันนี้ก็แน่นแล้วครับ ก็ แปลว่า เปลี่ยนกระจกเรียบร้อยก็ใส่สายกลับคืนนะครับ ที่ใส่สายผมก็ใส่อย่างที่นี่ครับ กดสปริงลงไปครับ ล็อก ครับไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆใดที่สนใจงานช่างงานซ่อมก็ดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ แปลว่าเสร็จเรียบร้อย การเปลี่ยนกระจกนาฬิกานะครับ เปลี่ยนกระจกนาฬิการุ่นนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ต่อไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกต่อๆไปนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณครับ